ครับ
เมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าก่อนที่จะจบการแถลงนะท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่องของถ้าหากเจอเด็กๆ
ค่ะ
อา
แล้วอาจจะทำยังไงนะคะเพราะว่าเข้าสู่วันที่สิบเนี่ยคุณผู้ว่าตามทฤษฎีร่างกายมันจะเซฟตัวเองแล้ว
ครับ ใช่ ครับ
อืม
อืม
นะคะอ่ะเราไปพูดคุยกับคุณหมอสุระนะคะอยู่ในสายกับเราค่ะคุณหมอคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ฉุกเฉินนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศนะคะ
คุณหมอครับ ใช่สิบ สิบ วันแล้วครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นร่างกายมนุษย์นี่
ครับ
สิบ วันเข้าไปไม่ได้กินอาหารนี่มันจะมีสภาพเป็นอย่างไรครับคุณหมอครับ
โดยโดยทั่วไปนะครับ ร่างกายเราเนี่ยจะจะฉลาดในแง่ที่จะเมื่อเมื่อเหมือนเหมือนแบตจะหมดเนี่ยนะครับ ร่างกายเราพยายามจะ save แบตเตอรี่ไว้เหมือนเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ
ครับ
จะเข้า safe mode นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวกลูโคสที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยก็จะถูกใช้ไปหมดตั้งแต่วันแรก ๆ แล้ว
อืม
ตอนนี้ร่างกายเราพยายามจะดึงพวกไกลโคเจนจากตับจากกล้ามเนื้อออกมาใช้นะครับ แล้วพอใช้ไประยะหนึ่งเนี่ย ก็ร่างกายเราจะจะเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดทีหนึ่งจะเริ่มใช้พวกไขมันต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับ
อืม
อพอระยะหนึ่งเนี่ยไขมันเริ่มหมดเนี่ยทีนี้เริ่มเริ่มจะเผาเผาผลาญพวกโปรตีนในร่างกายจากจากกล้ามเนื้อจากอะไรมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นระยะเวลาของมันเนี่ยจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณสามสัปดาห์เนี่ยอย่างอย่างร่างกายเรายังทนอยู่ได้นะครับในในการเข้า safe mode เนี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของพละกำลังการตัดสินใจอะไรอย่างนี้มันจะส่งผล
ค่ะ
จะ
ยังไงบ้างครับ
การประมวลผล
แน่นอนครับเรื่องเรื่องพละกำลังเนี่ยน่าจะจะถดถอยไปเรื่อยๆตามเวลาที่ตามเวลานะครับ
อืม
ส่วนส่วนเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยแน่นอนครับมันมีมันมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างเช่นเรื่องของการที่อุณหภูมิร่างกายเย็นเกินไปเรื่อง hypothermia นะครับหรือ
ค่ะ
ครับ
ว่าการที่ได้รับก๊าซบางอย่าง อย่างเช่นพวกคาร์บอนไดออกไซด์ที่ที่อาจจะอยู่ตามพื้นถ้ำอยู่บ้างเนี่ยนะครับทำให้การตัดสินใจเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เมื่อจังหวะแรกที่เราได้เจอน้องเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่น้องจะดูค่อนข้างเซื่องซึมอยู่บ้างนะครับ
อืม
ให้ผมเดาเหตุการณ์ข้างหน้านะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้น การตัดสินใจการถามตอบเนี่ยอาจจะอาจจะทำได้อย่างช้า
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังยังตอบสนองอยู่นะครับครับ
ค่ะ ค่ะคุณคุณหมอคะเพราะเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ว่าพูดถึงว่าหากเจอแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่าเคลื่อนไหวได้หรือไม่จะเคลื่อนย้ายออกมาได้หรือไม่แต่ว่าคือตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิบวันเนี่ยอาจจะยากละสำหรับการเคลื่อนไหวออกมาท่านผู้ว่าพูดในลักษณะที่ว่าจะต้องเข้าไปฟื้นฟูร่างกายของน้อง ด้วยการให้อาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหรือว่าอาหารพลังงานสูงต่างๆ
ใช่ครับ ครับ
ตรงนี้ขั้นตอนมันมันมียังไงครับเพราะว่าถ้าหากอยู่ในถ้ำแล้ว
ครับ
อืม
มีอาหารเนี่ยเข้าไปได้เลยทานได้เลยไหมกินได้เลยไหมคะคุณหมอ
เอ่อกินเข้าไปแล้วมันจะเกิดผลอะไรไหมเพราะ
ครับ
สิบ วันไม่ได้กินเล่ยครับ
ใช ค่ะตรงนี้
อืม
ครับ
ขอขอให้คุณหมอช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
โดย ได้ครับ โดยโดยหลักการเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่เราเห็นกันนะครับหน่วยซิล กว่าจะกว่าจะทะลุทะลวงเข้าไปเนี่ยใช้เวลานานมากแล้วก็มีมีอุปสรรคหลายๆอย่างทั้งเรื่องช่องแคบน้ำกระแสน้ำวนความขุ่นความใสของน้ำสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยจริงๆจะพาน้องออกมาเลยเนี่ยคงเป็นเรื่องยากเช่นกัน นะครับเพราะว่าเพราะว่าพละกำลังน้องก็คงจะจะถดถอยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปเจอน้องเนี่ยสิ่งที่น้องจะได้มาคือกำลังใจก่อนหลังจากนั้นเนี่ยอาหารน้ำดื่มออกซิเจนและแสงสว่างที่เข้าไปถึงถึงตัวน้องเนี่ยจะจะทำให้ฟื้นฟูร่างกายน้องได้ได้ดีขึ้นยกตัวอย่างอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ควรจะให้อาหารมากๆในปริมาณในในคราวเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะการที่ให้อาหารปริมาณมากๆเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า refeeding syndrome นะครับ
อีกทีนึงค่ะคุณหมอคะ
ซึ่งอันเนี้ย
อีกทีนึงนะคะเรียกว่าอะไรนะคะ
ครับที่เรียกว่าเอ่อ เอ่อ refeeding syndrome ครับ
ค่ะ
คือเป็นภาวะที่ที่ร่างกายเราไม่คุ้นชินกับการได้รับสารอาหารในหลังจากที่เราขาดอาหารเป็นนานๆเพราะว่าร่างกายเราเริ่ม safe เข้าเข้า safe mode แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดภาวะที่อิเล็กโทรไลต์บางตัวเนี่ย shift เข้าเซลล์อย่างเช่นอาจจะทำให้มีภาวะพวกโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับหรือแมกนีเซียมที่ต่ำลงไปรวมทั้งวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งซึ่งมีผลต่อเรื่องของของกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบประสาททั้งหลายร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ย จริงๆถ้า การที่ให้พวก power gel หรือว่าอาหารที่มนุษย์อวกาศใช้เนี่ยจะให้พลังงานสูงๆในปริมาณที่ยังไม่มากนะครับ
อืม
ก็ทำให้น้องเนี่ยกลับมาฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้นะครับรวมทั้งน้ำดื่มที่สะอาดออกซิ ถังเป็นขวดอากาศที่ที่เติมเข้าไปเนี่ยทำให้เวลาหายใจเนี่ยก็จะเหมือนอากาศภายนอกครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะติดอ่ะประเมินว่าถ้าหากสมมุติว่าในระยะเวลาสั้นที่สุดก็คือเข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด หรือว่าคืนวันที่ สิบเอ็ด หากเจอน้อง
ครับผม
แล้วก็ในการฟื้นฟูร่างกายที่คุณหมอบอกตามสเต็ปมาตรฐานเนี่ยนะคะ น้องจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายกี่วันคะ
ครับผม เอ่อหมายถึงในอยู่ภายในถ้ำหรือว่าออกออกมาแล้วฮะ
ถึงถึงกว่าจะสามารถเคลื่อนย้ายน้องออกมาจากถ้ำได้ค่ะคุณหมอ
จริง จริงๆตอนนี้ผมผมมองถึงเรื่องของของการความปลอดภัยตรงตั้งแต่ปากถ้ำจนถึงตัวน้องแล้วมากกว่าครับเพราะว่าตั้งแต่ปากถ้ำจนถึงตัวน้องเนี่ยตอนนี้น้ำยังยังไม่ลดดีจนจนถึงอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยที่จะเคลื่อนย้ายโดยตรง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเอ่อรอรอความปลอดภัยในเส้นทางก่อนนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็เห็นว่ามีการวางถังถังขวดอากาศนะครับทุกทุกยี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็รวมทั้งการวางเส้นเชือกให้น้องเนี่ยค่อยๆเดินตามเส้นทางหมายว่าเราเราเอสคอร์ตผ่านเส้นทางตรงนั้นไปเนี่ยรอตรงนั้นให้เรียบร้อยซะก่อนเรื่องของความปลอดภัยจึงจะย้ายออกแต่ผมว่าจริงๆถ้าเมื่อเมื่อปลอดภัยแล้วเนี่ยด้วยสภาพน้องที่มีการฟื้นฟูระดับหนึ่งเนี่ยไม่นานนักก็ออกได้แล้วครับไม่จำเป็นต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อืม
รอหลายวันนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดอย่างนี้ ถ้าเกิดเจอน้องแล้วเกิดฟื้นฟูร่างกายระดับหนึ่งคือ ถ้าเกิดจะเอาน้องดำน้ำออกมานี่ค่อนข้างลำบากไหมครับคุณหมอ
เอ่อเรื่องการดำน้ำผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าจริงๆอย่างผมก็เป็นนักดำน้ำเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เอ่อจะต้องถูกฝึกฝนในเรื่องของการใช้ การการการหายใจผ่านผ่าน regulator นะครับ แล้วก็
อืม
ต้องมีทัศนสัญญาณมือแต่หลายๆอย่างที่จะต้องสื่อสารว่าตอนนี้หายใจไม่ได้ไม่สะดวกต่างๆถังอากาศหมดต่างๆแบบนี้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆน้องน่าจะยังไม่มีความพร้อมในการที่จะจะฝึกดำน้ำจากภายในถ้ำออกมานะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยด้วยฝีมือของของซีลแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะ escort อาจจะเป็นสองต่อหนึ่งสมมติผมผมเดานะฮะอาจจะเป็นเ
ค่ะ
ครับ
ป็นการ escort น้องต่อต่อต่อหนึ่งเอ่อหนึ่งชีวิตออกมาเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งจะทำให้มีความปลอดภัยสูงครับ
ค่ะนั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำลดใช่ไหมคะคุณหมอถ้าหากในกรณีแบบนี้
เอ่อ ต้องต้องมีความปลอดภัยในเส้นทางก่อนครับจึงจะจะเคลื่อนย้ายครับถ้าไม่
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่ปลอดภัยผมคิดว่าไม่น่าจะเคลื่อนย้ายออกมาในทันทีครับ
ค่ะคุณหมอเส้นเส้นทางความปลอดภัยที่คุณหมอพูดถึงมันมีอยู่ในสองมิติด้วยกันหนึ่งก็คือน้ำที่ที่ท่วมสองก็คือลักษณะ
อืม
ครับ
ทางที่แคบนะคะคือคือน้ำน้ำที่ท่วมกับทางที่แคบเนี่ยมันเป็นอุปสรรคมากเลยคุณหมอมีมีมีความกังวลในสองเรื่องนี้อย่างไหนมากกว่ากันหรือว่าพอๆกันหรือว่าจะต้องมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเจาะทางหรือว่าอะไรยังไงยังไงไหมคะคุณหมอ
ครับใช่ครับใช่ครับ ในในความเห็นผมเนี่ยนะครับโดยโดยดูจากกายภาพของถ้ำแล้วเนี่ยมันมีจุดที่คอดแล้วก็จะต้องจะจะค่อนข้างแคบมากในการที่จะจะจะแทรกตัวออกมานะฮะถ้าเกิดยังมีระดับน้ำที่เป็นอุปสรรคอยู่เนี่ยการการจะแทรกตัวให้น้องออกมาอาจจะหรืออาจจะผูกเชือกน้องออกมาเนี่ยก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ก็ยังยังต้องรอระดับน้ำกับกับกระแสน้ำหรือความความขุ่นก่อนให้ให้ให้เคลียร์ก่อนนะครับจึงจะจึงจะพิจารณาการเคลื่อนย้ายครับ
อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าทางการพยายามที่จะเจาะโพรง ลงไปในกรณีถ้าน้องอยู่ที่หาดพัทยาคุณหมอในกรณีนี้การเอาขึ้นทางอากาศ
ครับ ครับ ครับครับ
น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าไหมคะ
ครับ เอ่อจริงๆความคิดเดิมผมอะผมมองผมมองในประเด็นนี้เพราะว่าผมตัวผมตัวผมชอบเรื่องของของ rope rescue คือการการลำเลียงทางสูงนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเนื่องจากว่าได้ได้ได้รับรายงานจากน้องๆที่อยู่แต่ละทีมงานนะครับที่อยู่สำรวจปล่องโพรงกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่ามันมีทางคดเคี้ยวจากข้างบนจากหลังคาถ้ำลงมาเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นอุปสรรคครับเพราะว่าการการจะลงในทางดิ่งอย่างนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้ตรงๆเหมือนกับว่า
อืม
เป็นลิฟต์ลิฟต์ที่ยกตัวขึ้นไปใช่ครับแต่ว่า
ไม่ใช่เหมือนปล่อง ค่ะค่ะค่ะ
มันจะมีทางคดโค้งนะครับซึ่ง
อืม
เช่นสมมุติว่าน้องเนี่ยมีภาวะ เร่งด่วนเราอันนี้จะถือว่าเป็นอุปสรรคเพราะว่าน้องอาจจะไม่มีใครดูแลน้องก็ได้ในขณะที่ลำเลียงขึ้นครับ
ครับอ
ในในกรณี
จึงเป็น
า
แบบนี้ในต่างประเทศคุณหมอสามารถที่จะประกบไปได้ไหมคะสำหรับการลำเลียงขึ้นทางด้านบน
ช่องทางส่งอาหารเท่านั้นครับ จริงๆถ้ามันเป็นปล่องปล่องโพรงที่ที่เปิดโล่งเนี่ยนะครับเรื่องการการหย่อนหย่อนเชือกหย่อน
มีเจ้าหน้า ค่ะ
stretcher เอ่อหย่อนหย่อนเป็นบาสเกตลงมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับแต่ว่าลักษณะปล่องโพรงที่นี่มันมันมันแตกต่างออกไปครับคือคือมันเป็นโพรงที่คดเคี้ยวสักนิดหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าถ้าเป็นค่ะถ้าเป็นในกรณีที่มีผู้ใหญ่หนึ่งคนเพราะว่าน้องก็เป็นเด็กนะคะตัวไม่ได้ใหญ่มาก
จึงไม่เหมาะสมครับ ครับครับ
มีโอกาสไหมคะที่จะประกบสองคนแล้วไม่ใช้บาสเกตหรือว่าโรยตัวลงไปแบบนี้แล้วขึ้นมาทั้งคู่ได้ไหมคะ
เนื่องจากทางแคบมากครับ มันจึงจึงไม่สามารถดึงตัวได้ขึ้นมาได้ได้อย่างนั้นนะครับ
อืม
ครับยกเว้นแต่แต่จะเจอจะเจอช่องจริงๆแล้วมีข่าวรายงานถึงโพรงที่สี่เมื่อเมื่อหลายวันก่อนที่ผมได้ยินนะครับ
มีมีบางช่วงกว้างค่ะ
ซึ่งโพรงนี้เป็นช่องแสงที่ที่มาร์ตินาลิสเขาเข้าไปสำรวจเนี่ยอันนั้นน่ะอาจจะมีทางที่ค่อนข้างกว้างถ้าเราเจอโพรงลักษณะแบบนั้นแล้วเราเจอตัวน้องหาที่กัดน้องได้เนี่ยก็จะสามารถทำลักษณะที่ผมว่าได้ครับคือยกตัวน้องผ่านเชือกขึ้นไปนะครับกึ่งกึ่งลอยตัวเอ่อกึ่งกึ่งใช้อุปกรณ์แล้วเราเราพาน้องขึ้นมาโดยโดยอุปกรณ์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะฟังจากคุณหมอแบบนี้ประเมินทั้งสองทางก็ก็ถือว่าไม่ง่ายในกรณีที่จะต้องฟื้นฟูน้องจากในถ้ำค่ะคุณหมอคะ
ครับครับ
ถ้าหากว่าทั้งทั้งทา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 งถ้ำนะคะที่ออกมาย้อนกลับออกมาก็อาจจะมีอุปสรรคแล้วก็ข้างบนก็เหมือนกันก็อาจจะมีอุปสรรคอุปสรรคเหมือนกันที่นี่
ครับ
ถ้าหากจะฟื้นฟูน้องจากในถ้ำเนี่ยมันต้องมีวิธีการยังไงบ้างคะคุณหมอ
โดยหลักการเนี่ยก็คงคงเป็นปัจจัยพื้นฐานเช่นเรื่องของอาหารที่ผมนำเรียนไปแล้วว่า
ค่ะ
เราเราจะให้อาหารพลังงานสูงนะครับและให้ในปริมาณที่ไม่มากนะเพราะว่ามันจะมีผลเรื่องของ
อืม
refeeding นะครับถัด
ค่ะ
ค่ะ
มาก็คือเรื่องของของน้ำเนี่ยนะครับจริงๆเราจริงๆเราผมเชื่อว่าน้องเขาคงได้ได้น้ำอยู่ในถ้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเราได้น้ำสะอาดที่ดีพอนะครับแล้วก็รวมทั้งถังอากาศที่ที่ลำเลียงเข้าไปอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ต่างกับการอยู่ด้านนอกเลยเพียงแต่ว่า
อืม
ปัจจัยเดียวคือแสงสว่างที่มันอาจจะไม่ไม่เหมือนกับภายนอกเท่านั้นเองครับ
ค่ะประประเมินไหมคะคุณหมอจะใช้เวลาในการฟื้นฟูจากภายในถ้ำนี่จะต้องใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่คะ
ค่ะ
อัน
ถ้า
อันนี้เนี่ยไม่ไม่สามารถบอกได้โดยตรงมันขึ้นอยู่กับว่า condition ของน้องเขาเป็นยังไงครับ แต่
อืม
ค่ะ
ว่าจริงๆอย่างที่ผมนำเรียนว่าถ้าถ้าถ้าช่องทางจากภายนอกเนี่ยมีความปลอดภัยและเปิดโล่งเนี่ยก็ก็ก็สามารถที่จะลำเลียงออกมาได้เลยในเมื่อเมื่อปลอดภัยนะครับครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะมีผู้ชมทางบ้านที่กำลังดู Facebook Live ของเราอยู่ก็ฝากถามคำถามเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางชุดของคุณเอ๋นรินทร์
ครับ
ณ บางช้างเขามีลักษณะเป็นเหมือนหมวกกันน็อกที่บอกว่าเอาไว้ให้น้องๆอ่ะใช้โดยที่ไม่ต้องต่อถังอากาศ คือแบบว่าไม่ต้องฝึกการดำน้ำก็ใช้ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าใช้ไอ้อุปกรณ์ที่ว่านี้ของทีมของคุณเอ๋เนี่ยน้องๆพอจะออกมาได้ไหมคะกับสภาพร่างกายที่เกิดขึ้นในตอนนี้
จริงๆถ้ามีซีลประกบออกมาแล้วคือระดับน้ำมันต้องมันต้องเป็นใจนะฮะระดับน้ำเป็นใจช่องทางถูกเปิดระดับหนึ่งแล้วมีเชือกพอสมควรมีแสงสว่างระหว่างทางการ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 
อืม
escort ผ่านด้วยด้วยซีล ก็ก็น่าจะเป็นไปได้อยู่เหมือนกันเมื่อใช้หน้ากากตัวนั้นนะครับ
อ
ค่ะค่ะ
ื
อืม
ยังมีความเป็นไปได้เอาละ
ม
อา
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะนายแพทย์สุระเจตวาทีนะคะแพทย์เวชศาสตร์การบินผู้เชี่ยวชาญด้านการกู้
สวัสดีค่ะ
อืม
ชีพชั้นสูงนะคะคุณหมอก็ให้ข้อมูลกับเรามาโดยตลอดต้องขอบพระคุณมากด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ฟังแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับ